สวัสดีครับ ผมซูซ่านะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1ยังเข้มข้นน่าติดตามนะครับและผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในศึกไทยลีก 1 วันนี้ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport ครับสามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับและช่วงเย็นวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับคู่แรกของศึกไทยลีก 1 บ้านเรานะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างนครราชสีมาพบกับ BG ปทุมในแง่ของฟอร์มการเล่นและศักยภาพทางสวัสดิ์แคทอาจจะเป็นรองนะครับแต่ภาพรวมต้องบอกนะครับว่าสวัสดิ์แคทถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับและตอนนี้กุนซือธีรศักดิ์โพอ้นก็เจอทีมที่ลงตัวนะครับฟอร์มการเล่นดีขึ้นตามลำดับภายใต้แท็กติก 4-3-3 นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างลงตัวโดยเฉพาะแนวรุกตอนนี้ที่ใช้สยามแยบเกรกฮูราและเดนิสมูริโลคอยเข้าทำประตูนะครับวันนี้รับมือกับทาง BG ปทุมนะครับซึ่งชื่อชั้นดีกว่าแต่ตอนนี้พวกเขายังใช้โค้ชง้วนสุรชัยทำทีมนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าในเรื่องของแท็กติกการเล่น 3-5-2 เนี่ยเกมรุกไม่ดุเกมรับยังดูมีปัญหานะครับแล้วก็ยามออกนอกรังเนี่ยพวกเขาไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ทีมเยือน BG บุกมาคมจำเป็นต้องยิงขาดผมมองนะครับว่าสวัสดิ์แคทชั่วโมงนี้ในบ้านแท็กติกลงตัววางใจได้เชื่อว่าจะสู้ได้ดีนะครับถึงแพ้ไม่น่าขาดหรือกระทั่งยื้อผลเสมอได้เชียร์นครราชสีมานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างราชบุรี FC เปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดภาพรวมของราชบุรีถือว่าดูดีกว่านะครับแต่ช่วงหลังก็ต้องบอกนะครับว่าพวกเขาเริ่มแผ่วลงไปเกมรับเริ่มมีปัญหานะครับเจอกับทางขอนแก่นนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มมีขึ้นนะครับหลังจากที่เปลี่ยนแปลงกุนซือแท็กติกการเล่นมีความยืดหยุ่นแล้วก็ยืนระยะได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในยามที่ราชบุรีนะครับไม่ดุดันเหมือนเดิมจำเป็นต้องเอาชนะขาดผมแนะเชียร์ทางขอนแก่นนะครับเชื่อว่าเกมแบบนี้พวกเขาจะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดกลับออกมาเชียร์ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลไทยลีก 1 บ้านเรานะครับเชียร์นครราชสีมาและขอนแก่นยูไนเต็ดขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ